สวัสดีครับชาวราศีสิงห์ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง channel ดูดวง by Boopaya มันจะดูดวงกับผู้เกิดในลัคนาราศีสิงห์หรือชาวราศีสิงห์สามารถดูคำพยากรณ์ในคลิปนี้ได้นะครับจะเป็นคำพยากรณ์ในช่วงของครึ่งเดือนแรกสำหรับเดือนธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้เป็นในเรื่องของความรักความสัมพันธ์โดยจะเจาะลึกว่าเขาคนนั้นคิดยังไงสำหรับตัวคุณกันบ้างก่อนอื่นก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดติดตามแรงใจกับช่อง Boopaya ด้วยนะครับสำหรับใครต้องการติดต่อดูดวงเพื่อความแม่นยำมากกว่านี้ก็สามารถแอดไลน์ ไอ ดี มาได้ที่ user Boopaya เขียนไว้กับหน้าจอแล้วก็คอมเมนต์ข้างล่างให้แล้วนะครับทีนี้เรามาดูกันว่าดวงของเขาคนนั้นคิดยังไงสำหรับตัวคุณรับแต่พลังงานด้านบวกนะครับเปิดมาได้เป็นไพ่ใบแรก King ถือดาบ Wheel of Fortune ไพ่ The Emperor นะครับ เก้าดาบ แล้วก็เป็นไพ่หกไม้โอเคความรักความสัมพันธ์สำหรับชาวสิงห์นะครับเท่าที่ดูเขาเนี่ยอาจจะดูมีในเรื่องของความรู้สึกที่อยากจะแบบเหมือนกับได้รับการเยียวยาบางสิ่งบางอย่างเกิดขึ้นหรือการเปลี่ยนผ่านบางสิ่งบางอย่างไปในทิศทางที่มันน่าจะดูมีอนาคตมากกว่านี้เพราะว่าตอนนี้เขาค่อนข้างที่จะดูมีความเครียดมีความวิตกมีความกังวลอยู่กับปัญหาสิ่งที่เขาอาจจะกำลังเจออยู่กับความรู้สึกที่มันเป็นความทุกข์ในเรื่องของภาวะความรู้สึกในเรื่องของอารมณ์นะครับก็คือไพ่ Nine of Swords เกิดขึ้น Nine of Swords เนี่ยเป็นไพ่ของความเครียดการวิตกความกังวลอยู่กับปัญหาสิ่งเหล่านั้นจดจ่ออยู่กับปัญหาสิ่งเหล่านั้นอาจจะยังไม่สามารถ move on ได้แต่ในท้ายที่สุดแล้วไพ่บอกว่ามันมีโอกาสที่เขาจะ move on ได้อยู่แล้วมีไพ่ Wheel of Fortune แล้วก็มีไพ่ Six of Wands นะครับหมายถึงตัวเขาเองเนี่ยน่าจะเอาชนะใจของตัวเองได้และสามารถที่จะ move on กับความรู้สึกในสิ่งเหล่านั้นได้เพราะตอนนี้เหมือนเขากำลังจะค่อยๆมีโอกาสของความรู้สึกในเรื่องของการเปลี่ยนผ่านนะ Wheel of Fortune คือการเปลี่ยนผ่านจากสิ่งที่แย่นะครับไปสู่สิ่งที่ดีเห็นไหมครับเป็นผู้หญิงที่เหมือนยาจกเลยแหละแล้วเปลี่ยนเป็นคนที่สวยงามนะครับมีการแต่งองค์ทรงเครื่องในสิ่งที่แบบว่าดูหรูหราเห็นไหมครับมันคือการเปลี่ยนผ่านจากการเริ่มต้นนั่นเองแสดงว่าชาวสิงห์ลัคนาสิงห์อาจจะต้องให้เวลากับเขาอีกสักเล็กน้อยเพราะช่วงเนี้ยนะครับดาว ประจำความรักความสัมพันธ์ตกในภพเรือนมรณะและดาวเสาร์ก็โคจรมา ทับในเรือนคู่อาจจะทำให้เกิดความวิตกความกังวลตรงกันมากดาวเสาร์เนี่ยดาวแห่งความตึงเครียดความวิตกความกังวลไปทับในเรือนคู่จึงทำให้คู่ครองคนรักของคุณยังวิตกกังวลอยู่กับปัญหาและได้และเราและตัวเราเองเนี่ย ชาวสิงห์เนี่ยจะได้รับอิทธิพลของความกดดันสิ่งเหล่านั้น เข้ามาอีกนะครับทำให้เขานะครับกับเราเนี่ยมีสภาวะของความรู้สึกในความ ตึงกันนะครับตึงๆอึนๆกันนะก็เลยทำให้ทุกสิ่งทุกอย่างอาจจะต้องใช้เวลากับการแก้ไขสถานการณ์คิงถือดาบต้องมีเหตุมีผลกับการที่จะต้องรองรับในเรื่องของความรู้สึกที่มีและยังเกิดไพ่ The Emperor เกิดขึ้นด้วย The Emperor เนี่ยแปลว่าชาวสิงห์อาจจะต้องพยายามเคารพในเรื่องของการคิดการพูดการเจรจาการติดต่อการสื่อสารกับเขาให้มากขึ้นนะครับนิดนึงเพราะว่าบางครั้งเขาอาจจะกำลังมีความรู้สึกว่าต้องการความมั่นใจต้องการปลุกในเรื่องของความรู้สึกหรือ passion ของตัวเขาเนี่ยให้มันดูมีความรู้สึกที่ดีขึ้นกว่านี้และเขาจะเปลี่ยนผ่านไปสู่ความสำเร็จนะครับ Six of Wands หมายถึงความสำเร็จเป็นการประกาศความรู้สึกในว่าเขาอะหลุดพ้นจากความรู้สึกเหล่านั้นแล้วพร้อมที่จะเปิดรับคุณมากกว่าเดิมนะครับและ The Emperor ยังหมายถึงในลักษณะของความรักจริงด้วยนะทีนี้เรามาดูกันต่อว่า ดวงของชาวสิงห์ลัคนาสิงห์เขาคิดยังไงเพิ่มเติมกันบ้างขอไพ่เพิ่มเติมให้กับชาวสิงห์ลัคนาสิงห์เขาคิดยังไงเพิ่มเติมนะครับ ไพ่ใบแรกแถวล่าง กงล้อแห่งโชคชะตามาพร้อมกันสองใบ เด็กถือเหรียญ แปดไม้ เก้าถ้วยนะครับไพ่ใบสุดท้ายปิดด้วยสิบถ้วยอิทธิพลใต้สำรับนะครับเป็นไพ่เก้าเหรียญโอเคไพ่บอกว่าเขาอาจจะต้องการอยู่ในที่ของเขาหรือ safe zone ของเขาสักระยะหนึ่งนะครับอาจจะดูนิ่งๆเงียบๆห่างๆไปบ้างกับในเรื่องของความสัมพันธ์จริงๆมันเงียบอยู่แล้วจริงๆมันนิ่งอยู่แล้วเพราะว่าอะไรเพราะดาวคู่ครองคนรักของคุณตกในเรือนมรณะหนึ่งปีครึ่ง นี่ผ่านไปประมาณสักปีกว่าปีปีหนึ่งนับแบบ เขาเรียกว่าอะไรล่ะเผื่อเหลือเผื่อขาดประมาณหนึ่งปีแล้วอีกประมาณเกือบครึ่งปีนะครับแล้วดาวคู่ของคุณจะโคจรออกจากภพเรือนมรณะเข้าสู่เรือนสุภะนะครับ มันจะไม่ใช่กดเข้าเรือนปัตตนิพูดผิดนะครับดาวราหูจะเดินย้อนสอนมาในเรือนปัตตนิแล้วจะทำให้เกิดในลักษณะของความมั่นคงที่ดีแต่มันก็จะเล็งลัคนาของคุณเดี๋ยวค่อยไปดูกันนะครับไพ่บอกว่าเขาอาจจะดูนิ่งๆเงียบๆอยู่ในช่วงระยะเวลาหนึ่งเพราะเขาอาจจะกำลังเยียวยากำลังมีความรู้สึกที่อยากอยู่ในท่ามกลางการคิดการตัดสินใจของตัวเขาเองให้มากกว่านี้หน่อยอะไรประมาณนี้ต้องการที่เขาจะเก็บเล็กผสมน้อยกับความรู้สึกในสิ่งต่างๆเด็กถือเหรียญคือการที่เขาอาจจะกำลังเก็บเล็กผสมน้อยความรู้สึกในสิ่งที่เขาอาจจะอยาก เป็นอยากมีเพื่อให้เกิดความรู้สึกที่มั่นใจกว่านี้ก็ได้เช่นกันนะครับ ยังมีไพ่เก้าถ้วยมาด้วย เก้าถ้วยกับเก้าเหรียญเนี่ยเป็นอะไรที่สัมพันธ์กันในลักษณะของความรู้สึกที่ต้องการความเป็น private นะครับ privacy หรือเป็น private ของตัวเองคือความแบบส่วนตัวนิดนึงหรือโลกโลกส่วนตัวนั่นแหละนะครับ introvert ต่างๆอะไรประมาณนี้อาจจะทำให้เขามีความรู้สึกนิ่งๆห่างๆเงียบๆไปบ้างนะครับมันอาจจะทำให้เรามีความรู้สึกไม่มั่นใจในสิ่งเหล่านั้นเกิดขึ้นก็ได้เนาะเขาอาจจะสร้างในลักษณะของความ กดดันให้กับตัวเราเพราะเราอาจจะมีความรู้สึกว่าเอ๊ะหรือเขาคุยกับคนอื่นเอ๊ะหรือว่าเขารักคนอื่นเอ๊ะหรือว่าเขาไม่รักเราเอ๊ะหรือว่าเขาอยากจะไปมันจะมีความเอ๊ะไปหมดเลยเพราะอะไรการที่เขาไม่ตอบสนองเรา มันคือความรู้สึกที่เราคิดไปในบางสิ่งบางอย่างมากเกินไป มันอาจจะสร้างความรู้สึกที่เขากับเราอาจจะแบบมองกันคนละมุมมองได้ อันนี้คือชาวสิงห์แล้วก็ลัคนาสิงห์อาจจะต้องมองกันไกลสักนิดหนึ่งนะครับ มันไม่อาจจะไม่ได้แย่ขนาดนั้น เพราะว่าอะไรรู้ไหม มันมีไพ่ที่มีโอกาสของการกลับมา ก็คือกงล้อแห่งโชคชะตานะครับ มันมีกงล้อแห่งโชคชะตามาอยู่ มันมีโอกาสที่เขากับเราจะยังคงไปต่อกับในเรื่องของความสัมพันธ์ได้นะครับ อันนี้คือสิ่งที่มันมาการันตีในบางสิ่งเหมือนกันว่าโอกาสของความรักความสัมพันธ์ของคุณยังมีสิบถ้วยกับกงล้อแห่งโชคชะตามันยังพอที่จะทำให้เขามีความรู้สึกมั่นใจ รู้สึกดี แล้วก็ เปลี่ยนผ่านไปสู่ความรู้สึกที่อยากจะ เข้ามาในเรื่องของความรู้สึกที่มีกำลังใจอยากจะเดินต่อกับความสัมพันธ์มากขึ้นก็ได้ คือผมอยากจะบอกนิดนึง ความรักความสัมพันธ์มันเป็นความอ่อนไหวอย่างหนึ่งที่หลายๆคนอาจจะไม่สามารถควบคุมได้ถูกไหมครับ บางครั้งอ่ะปัญหามันเข้ามามันอาจจะอยากทำให้เราอยากเลิก แต่จริงๆแล้วเราไม่ได้อยากเลิกจริงๆ แต่เรามีมีความรู้สึกว่าเราเหนื่อยหรือเราแบบ อยากพออ่ะ แต่จริงๆใจเราไม่ได้อยากพอหรอกนะ แต่เราแค่มีความรู้สึกว่ามันเป็นไปไม่ได้ เนี่ยคือความคิดหนึ่งที่แวบเข้ามาในสมองของเรา เพราะอะไรครับ เพราะมันมีความวิตกความกังวลความกดดันอยู่ มันเลยทำให้ เรากับเขามีความรู้สึกคล้ายๆแบบเนี้ยว่ามันอาจจะเหมือนกับว่า เอ๊ะ หรือว่าเรากับเขาไม่ใช่คู่กัน เอ๊ะ หรือว่าเรากับเขาเนี่ยอาจจะไปต่อกันไม่ได้ มันจะมีความรู้สึกประมาณนี้เกิดขึ้น ซึ่งเขาเรียกว่ามันเป็นเหมือนโค้งวัดใจนะครับ มันเหมือนโค้งวัดใจอะว่าเออเราจะไปต่อไหม หรือเราจะเลิกแค่นี้ มันมีโอกาสเลิกลาได้สูงนะสำหรับชาวสิงห์ แต่ไม่ แต่มันไม่ได้แปลว่าทุกคนจะเลิกนะ เพราะสิบถ้วยมากงล้อแห่งโชคลาภ มันมีโอกาสที่เขาจะหันกลับมามองคุณ กลับมาสานสัมพันธ์ กลับมาชอบคุณ กลับมาแฮปปี้กับคุณ เพียงแต่เราต้อง ผ่านนั้นมันให้ได้อะมันก็เหมือนโค้งอะโค้งนั้นอะมันโค้งอันตรายอะถ้าเราผ่านมันมาได้อะทุกอย่างมันก็สำเร็จแต่ถ้ามันผ่านไม่ได้อะมันก็ต้องจบถูกไหมมันก็เป็นเรื่องปกติที่ทุกคนก็ต้องวัดใจกันอะมันอยู่ที่ความเข้มแข็งของแต่ละบุคคลหรือถ้าเป็นรถก็คือความชำนาญถูกไหมอันนี้ผมแค่พูดเปรียบกับรถนะครับไม่ได้แปลว่าให้คุณไปทำแบบนั้นในชีวิตจริงแค่หมายถึงว่าความรักมันคล้ายๆแบบนั้นน่ะประมาณนั้นนะครับมันก็ต้องแบบเออให้เวลากันและกันอีกสักหน่อยหนึ่งมันมีโอกาสที่ความสัมพันธ์ของคุณนั้นจะสามารถพุ่งทะยานไปสู่ความรู้สึกดีๆมี passion นะครับที่พุ่งทะยานไปสู่ความรู้สึกดีๆกับตัวคุณมากขึ้นเพราะอะไรครับเพราะว่าตอนนี้เขาอาจจะกำลังเปลี่ยนผ่านในเรื่องของความรู้สึกอย่างที่บอกไปว่าอ่ามันมีปัญหามันมีความทุกข์ใจอยู่ใช่ไหมครับมันก็เหมือนกับคนนี้พอมันเปลี่ยนผ่านไปสู่คนนี้ที่ดีกว่าที่มันเป็นแบบว่ามีความแบบหรูหราความรู้สึกดีๆมันก็คือชัยชนะสิ่งต่างๆที่เขาผ่านพ้นมันไปได้มันก็จะคือแบบรางวัลที่ยิ่งใหญ่ที่จะทำให้เขากับเราสามารถที่จะหันหน้าเข้าหากันได้ดีขึ้นนะครับและสามารถที่จะปลอบประโลมกันและกันหรือความรู้สึกดีๆให้กับกันและกันได้ทำให้ความรักความสัมพันธ์นั้นเกิดสถานะความรักที่มีความชัดเจนที่ดีขึ้นเราอาจจะต้องใช้เวลากับการที่ต้องใช้ความอดทนกับการฟันฝ่าอุปสรรคแล้วยังคงต้องใช้เวลากับการปรับและการเปลี่ยนแปลงต้องอลุ่มอล่วยกันไปค่อยๆดูกันไปเก้าถ้วยคือสิ่งที่อยู่คนเดียวอย่างมีความสุขและความสมหวังสิบถ้วยคือการมีกันและกันเห็นไหมครับมันจะผ่านกับปัญหาไปได้ผ่านความรู้สึกที่ดีไปได้มันก็ต้องทุกข์อยู่กับความรู้สึกของตัวเองไปก่อนเคลียร์ทุกอย่างให้มันชัดเจนตัวเองไปก่อนแล้วคุณจะได้รับความสุขความสมหวังอย่างที่ไพ่บอกคือสิบถ้วยรางวัลที่ยิ่งใหญ่กำลังจะรอคุณอยู่แค่คุณอาจจะต้องผ่านความวัดใจให้ได้ก่อนแล้วทุกอย่างคุณจะมีโอกาสมีแนวโน้มมีความสำเร็จกับในเรื่องของความรักที่ดีร่วมกันอีกครั้งหนึ่งนะครับก็อยู่ที่ตัวคุณจะตัดสินใจนะครับแล้วก็ทำมันได้ดีมากแค่ไหนนะแล้วคุณจะได้รับโอกาสสิ่งเหล่านั้นมากขึ้นก็ฝากไว้ทั้งหมดนี้เป็นการอ่านไพ่โดยรวมอาจจะไม่ได้เจาะจงบุคคลใดบุคคลหนึ่งโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังว่ามันเป็นเพียงดวงส่วนตัวนะเออไม่ใช่ดวงส่วนตัวเป็นดวงโดยรวมนะครับแต่ถ้าต้องการติดต่อดูดวงส่วนตัวแม่นยำกว่านี้ต้องดูดวงส่วนตัวเท่านั้นนะครับแอดไลน์ได้ที่ Boopaya ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับช่อง Boopaya ด้วยนะครับขอบคุณครับ